สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะแม่เฒ่าเฮ็ดเมนูแกงไก่ใส่ใบใส้ตันพี่น้อง
ใส้ตัน
ใส่ใบใส้ตันเนาะ
แกงอ่อมไก่
แกงอ่อมไก่ใส่ใบใส้ตันอ่อนพี่น้อง มา มาเบิ่งนำกัน
ใบใส้ตันข่อยบ่เหลือ
โอ้ย
มือ
โอ้โห ใส่ใบใส้ตันมันก็เลยน้ำมันเป็นแบบนี้
น้ำขาว
น้ำมันก็เลยขาว
คักขนาด ตาแซ่บแท้อันนี้นะ
แซ่บแน่นอน
หอมอีหลีพี่น้อง
ธรรมชาติดี
ใบอันนั้น
ป้า หัวสิไคก็ใส่อยู่กอหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หอมหอม
พ่อแม่เพิ่นพาอันแกงไก่ใส่ใบใส้ตันแซ่บแท้ๆ แต่ยัง
ร้อน ร้อน ร้อนที่สุดเลย
อันนี้ครับพี่น้อง กัปตันไปเก็บผักขะแยงมา
แกงไก่ล้วน
เดี๋ยวยังอยู่เมนูหนึ่งเนาะ
เฮาสิกินอยู่ไส
นี่
นี่แหละ นี่แหละ
เก็บ
เอามา เอา
ไปเก็บผักขะแยงมา สิไปเอามะขามมาตำกินพี่น้อง
อุ้ย มะขาม
ใส่ติบข้าวป้าเมาได้จ้ะ
อ้าว กิน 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 ข้าวลูกเขา
เนตรน้ำ
สบายดี
กราบสบายดีพี่น้อง
เออ
กงของมาทวนๆอยู่ อ้าว
เอาละแม่ เขากินข้าวนะแม่
ติบข้าวลูก เอามาอีกแน่ติบนะ นั่น ติบข้าวป้าอยู่ไสสะชู นี่เด้แถวหมู่นี่ เอามาลูก ป้าโทเมา เจ้าคือกินเฉย คือหมดเหนื่อยๆ มา ให้มา
ไปเคาะให้ป้าหน่อยสิ
บดส้นอีหลอ
อ้าว แกงไก่แซ่บเลยเนี่ย
แกงไก่ใส่ยอดใบใส้ตัน
อ้าว เนี่ยเอากันลูก เนี่ยเอากัน เอาไปติบข้าว เออ
ภาพมันคือวับวับ เอา
เอาหัวไปใส่กล่องนะ หัวใส่กล่อง
มา มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
กล้องหลายเทื่อเลยเนี่ย
เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
เปิดแล้วเว้ย
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแซ่บอยู่ ฝนหากะตกเทื่อเดียวปีนี้
ฝนหากะตกเทื่อเดียวปีนี้ว่าซั่น
เอาหลาย
กินข้าวความสามัคคี ลกกล้าดำนามื้อนี้
กินข้าวเที่ยงสามัคคีพี่น้อง
คนออกบ่เป็นเนาะ
มันก็จะปากไปเลย
ต้องขุนเละๆ เป็นแกงอ่อม
อ่อมไก่
มื้อนี้ก็มาลกกล้าอยู่นาแม่เฒ่าคือเก่าพี่น้อง
ไก่เบิดปีแต่ว่าหากันได้กินนี่แต่ว่า
มาลกเอากล้าแล้วก็ขนใส่รถไถพู้นแหละ ขนมาดำนาป้าเมาคือเก่ามื้อนี้ก็
เฮ้ย กัดหมากพริกดิบ
เพื่อสิขนใส่รถใส่หยังอีก
คักค่ะ
เพื่อสิได้เมือดำเนาะพี่น้องเนาะ ขนไปขนมา
เช้าบันไดเห็น
กินอยู่บ่เนาะ
คือเล่าเรื่องบ่ คือเรื่องแก้ว เออ
มาแน่แม่กินข้าวมาเด้อ
แม่น้องลิงลิงกินข้าวเด้อ
<laughs> โอ้ย ไปนั่งในรถน่ะบ่ฮ้อนแดดบ่เนาะ เพื่อสิได้ไปฮะ บ่ได้ไปง่ายเด้
อ มาเถิงสิกินหยัง
กินข้าวแล้วยังสิหลกเอากล้าอีกอยู่น่
ะ มากินข้าวก่อน
บ่ได้หลกได้ มันสิคัก
เออ
มีแต่คนขึ้นรถนั่นแหละ
เออ ไปตัดหางเอาอยู่พุ่น คือบ่ตัดให้งัวดอก
ตัดอยู่นี่แหละ
ว่างัวตกที่หางกล้า
ตัดแล้วก็เอารถไปจอดไว้ทาง
แม่น
เอาออกรถมันไกลหั่นเนาะ
เออ ง่ายนะ
บ่
ง่ายกว่ารถเข็นเอง ง่ายกว่าเข็นเอาเอง
ยื่นให้กันเนาะ
มันทางบ่ดีว่ะ เข็นไป
ยื่นให้กัน
แม่น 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 มีบุบบับบุบบับ
เปื่อยเลย
ยื่นให้กันแล้วก็ผู้หับเอาก้นรถเข้าไปก็
ขาตั้งกล้องคอหัก
คักเด้อ จีกันปลาแดก
หลุดมือตกขาคอหักซ้ำ
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย ปลาแดก
แม่จะเอาเขามาหาข้าวตามกัน
บ่ เอาแต่หัว เอาแต่ว่าน้ำมันซื่อ เออ เอามาก็ได้ ตัวน้อยมันเบาดี
มันบ่คือกัน
มันหักเบา
คือ อันนั้นหนัก อันนั้นใหญ่ เอาไว้อยู่เฮือน
มื้ออื่นแม่จะเอาออกตลาดอยู่นา
ฮะ
มื้ออื่นแม่สิไปเอาตลาดอยู่นา
ข้าวเที่ยงแกงไก่ใส่ใบใส้ตันพี่น้อง เห็นใบขี้สะเมาะนำบ่ บ่ได้ใส่บ่ โอ้ ขั่วหนูใส่ใบขี้สะเมาะ โอ้ คักขนาดใด
คักเลยพ่อ
ทอดกะปอมบ่
หนูไปตายนั่นน่ะ สวนหญ้าน่ะ สองโตน่ะ หนูพุกใหญ่
คือไปตายไกลเนาะ
มันออกแต่นั้นสวนเกษตรนะ
โอ้
โตใหญ่ดีเลย
มันตายบ่ เจ้าเห็น
เนาะ มันเน่า
มันคือตายวะ
จักเลย
ตายอยู่
คือบ่พ้อแต่บ่เน่าเนาะเฮ้ย
สงสัยมีแมวมานะ กัดไว้ หมาเขาหลายเลย
มันบ่เน่าได้กินแล้วเนาะ ดวงบ่อยากดีปานใด บ่เน่า
เลี้ยงติ เลี้ยงหนู
บ่เป็นตากินแม่นเหรอ
โอ้ เลี้ยงหนูเขาเลี้ยงคักคือหยังนี่ มีแต่โตใหญ่ๆ
เขาบ่อยากได้คันเลี้ยงเลย
เลี้ยงเนาะ
ขนาดกระต่ายนะเนาะ กระต่ายเลี้ยงยังบ่กล้ากินเนาะ
บ่กล้า
บ่อยากได้
ไม่สิกล้ากินหน้าหักกะดอก
แพงมันแต่ว่า
โอ้ บัดไปเผาน่ะมันจวดจวดแท้ๆ มันตายแล้วเอาไปเผาถิ่มนะ
บ่
กระต่ายของกินหัวอาหารหมูเฮ้ย
บ่าวบอยให้เอาหญ้าขัดไปเกลือตายเลย
นะเฮ้ย เฮ้ย เขาเฮาขาวๆ เฮ้ย
บ่แม่นแนวมันได้ตาย เจ็บท้องตายเลย
ผักต้นไก่
ตอนน่ะ
จ้ามาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
ไปคนปักเซ่เลย คนปักเซ่ครับเพิ่นไก่
นี่คือเนื้อกระบะ
โตสองสามตอน
บ่เห็นฮอดอะไรบ่เห็นฮอดหน้าลูกสาวเนาะเห็นแต่ผม มาแต่เลี้ยงงัวฝนตกห่ำเลยสระผม สระผมมันก็เลยปล่อยผมให้ผมแห้ง แต่เก่าเขาก็มัดผมแหละเนียดน้ำไปเลี้ยงงัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ดำนาโลกา
ฝนตกห้ามสาหัวอย่าเป็นหวัด
หัวละ
จักมาหัวเฮียงหัวซะเนาะผู้น้องก็สิใหญ่กว่าอีก
อืม
ไปเลี้ยงงัวน่ะเข้าหาเบิ่งอยู่บ่เห็ดปวกนะฮะบ่เนตรน้ำในสวนน่ะ
บ่ออกเฮ็ดบ่ออกตอน
จักผู้ใดเอาไปสับหน่อไม้สางไผ่กับหน่อไม้อันนั้นน่ะในสวนน่ะ
ไม่ไร
เดี๋ยวนี้
เออ
คนเขาไปลัก
เท่าใดหน่อ
เขาเอาบอก
เออเขาสับเอา
เขาก็ไปลักไว้เอา
แม่นบ้านใดบ้านเฮาแหละ
บ้านเฮาหั้นแหละเขาเข้าไปเอากลางคืนเนาะ
อืมอืม
พวกนั้น
ยันเห็นโตก็ดีแหละเนาะมันบ่
พวกกลางคืน
อืม
พวกกลางคืนพวก
เห็นโต
ตัวกินเนาะ
<laughs> หน่อไม้ปลูกพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ปลูกก็บ่ยั้งเด้เดียวนี่
เจ้าของไม่กิน
เจ้าของบ่ค่อยได้กินดอกแพงไว้
เจ้าของกินแกงหน่อไม้แบบบ้าน
เออ <laughs> หน่อไม้สางไผ่มันแกงแซ่บได้มันหวานนี่
อืม
เอาคือบ่เอารถเข้าห่มมานะ
ตอนนั้นมันคืบเด้
รถตากแดด สร้างได้บ่แม่นรถข่อย
อ๋อ
<laughs>
หยาบขนาดนั้นเลย
บ่แม่นไก่พันธุ์แท้
ไก่เหนียว
ไปซี่
ไก่เหนียวไก่เหนียว
อ้าคือมาห่อนทันทีใช่ปะ
อืม
ตายตาย
นี่แหละ
แจ่ม
ฝนตกเช้าเพราะว่าแดดเปรี้ยงขึ้นอีกแล้วโอ้
อ่อนโยกตัวเฮา
อืมน้องบูมอ่ะ บ่ไหวแล้วเนาะลูกมัน
จับ
โอ้ยแดดเปรี้ยงขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
งาม
เขาป่าอยู่เขาป่า
ผู้ แดดเผาเลยคะแนวนี่นะเมื่อวานนี่ก็เผาพอแห้งแหละ
กินกระเหือแตก เปิดพัดลมมาแต่ว่าไม่แห้งจ่วย
เออ
อันน่ะ
โอ้ยเขาประมาณนะ
อย่าทิ่มได้อ
มาเด้อไอ้กับ
ดูกมันยังหยาบเลยอย่าไปทิ่มได้ดูกมันน่ะต้มใหม่อีก
เขาปลาเมาซื้อ
พี่เด้อไปอยากเขาแจก
นั่นนี่ได้จังบ่อยากเหนื่อย
ปั่นจักไว้
ผู้เดียวซื้อเลย
นี่บ่
เขาเย็นมันซื้อทั้งครึ่ง
ดูกมันนั่นไว้ต้มใหม่วะ <laughs> บ่ต้องแหน
กูขายอมแล้วเขาแน่นี่
ของเอ็งกับเขาเย็นแล้ว
ต้มใหม่มันเปื่อยมันจะกินแซ่บ
หมดไปตาใส่เขาสะพานอะไรเนี่ยว่า
เออ ต้มมึงโดนมันเป็นไก่ตุ๋นไปเลย
เขาเฮาเด้เราขักค่ะแต่
ว่ากับ
มาเฮ้ยกินมึงดูเฮ้ย
กินไง
หืม
บ่เชื่อ
กินก่อนโลดได้
ว่าสิหากระปูมา ตำ สิไปนำผู้สาวบ่เนี่ย
อืม
บ่เลี้ยว
บ่ได้จุดแกงไก่ทำหงำ
ผู้เจ้า
สิไปใช้
ไปนำบ่ได้แล้วขับรถไถ
มันจะครบรถก็
อืม
ว่าไปแล้วมันจะครบรถก้า สิขับรถก้าบอกมันจะครบรถก้า
อ่า
โธ่ ข่อยบ่ไหวแล้วเด้อ ข่อยสิเอาพัดลมมา
ยังมีหยอกกันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย จนแข้วออกแล้ว
เออ
มันโพด
ยังมีหวานอยู่ได๋
คันแม่นบ่แข้วออกสิจำได้เนาะ
แม่น
บ่ว่าเด้อ คันเจ้าพี่เหลือหน้าใส่โลด แนบใส่ แล้วเป็นตาตื่นได้
แม่ทัพใหญ่
เสียงดังฟังชัด
ตื่นเมียบ่ โอ้ย ย่านหยังเมีย
แม่ทัพใหญ่
ฮ้องจากใส่โลด
แม่ว่า
ฮ้องจากใส่โลดแล้วเลย ขู่
อยากบ่ยินบ่
ขู่บ่ อยากหูหนวกแน่ พัดลม โอ้ย พัดลมเป็นหยังเฮ้ย
อิหยังอันน่ะ
กดเลข 3 มันแน่ กดเลขมันแน่
อยู่เถียงนาก็มีพัดลมบ่
โอ้ย
มันเป็นหยัง
ต้องใช้เช็ดเลย
แต่เก่ามันคือบ่เป็น พัดอยู่เบิดคืน
เอ้า ไดร์มันบ่พอเย็นย้อนแล้วคันไดร์แนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเค มาฮอดส่ำนี้กัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี